หลักพุทธศาสนาที่แน่นหนามันคงในหัวใจชาวพุทธเราจะฝังลงที่ภาวนาดังที่อธิบายเมื่อวานนี้แล้วนะเรื่องภาวนานี้สามารถที่จะกระตุ้นเตือนความดีทั้งหลายซึ่งเราบำเพ็ญไปให้หนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้นเพราะด่านจิตตภาวนาการภาวนาทําลงไปนี่มันไม่ได้เหมือนธรรมดานะบางราย เกิดเร็วกลางลายเกิดช้าก็เหมือนเราขุดน้ําตาน้ํามันอยู่ตื้นหรืออยู่ลึกเข้าใจไหมล่ะบางลายมันอยู่ตื้นมันก็ถึงเร็วปุ๊บปรากฏพูดที่ลึกกว่าน,นั้นไปมันก็ค่อยถึงแต่ยังไงมันต้องถึงน้าเข้าใจไหมน้ําที่ขุดลงไปต้องถึงล่ะมีลึกมีตื้นเท่านั้นมันต้องถึงน้ําอันนี้ความดีมีอยู่อืแล้วจะขุดขนาดไหนขุดทุกวันทุกวัน,ท,วนทุกเวลา มันจะมีปรากฏขึ้นมาอ๋เรื่องปรากฏร์ทงอัศจรรย์ในจิตใจนี่หลวงตาเคยได้พูดอยู่พี่น้องหลายฝั่งแล้วสามผลที่บวชมาในศาสนากําลังเรียนหนังสืออยู่นั่นเจ็ดเรียนหนังสืออยู่เจ็ดปีแล้วก็ทัาสเป,าประประปตามภาษาของเราที่ที่สนใจภาวนานั่นเองละ ทำไปแต่เราชอบพุโทโธมีแจะพุโทโธพุโทโธ้วก็ถามสมครูท่านอยากภาวนาใช่ภาวนาอย่างไงเออเอาพุโทโธนะเราก็เราก็ภาวนาพุโทโธแหละมันว่างั้นนะแล้วก็เอาไปทําภาวนาพอพออยู่จากรยนแล้วก็ไปทําภาวนาจะเดินจงกรมหรือจะนั่งภาวนาสละเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงก่อนนอนอย่างนั้น นี่หมายถึงในขั้นต้นการเรียนนะเวลามันหมุนเข้ากับการเรียนจริงๆอันนี้ก็ต้องลดลงการการภาวนานะคือเวลาหมุนทางการเรียนหนักเข้าหนักเข้าจริงๆจะเข้าได้เข้าเข็มมันก็ต้องพักทางนี้หมุนทางนั้นมากเลาแล้วทำมาสามปีปีแรกเนี่ยมันแปลกประหลาดอะไรที่จันาวนาพุโทโธพุโทโธเนี่ยเขานาพุโทโธพุโทโธไปวันไหนก็ทําไปมันก็ไม่รวมไม่เห็นอย่างนั้น ก็ทําไปถึงเวลานอนก็นอนหมดวันเวลามันจะเป็นนั่นเห็นเป็นอย่างนั้นนะจิตดวงเก่านั่นแหละคนคนเก่านั่นแหละที่ทำบาวนานะแต่ว่านั้นมันเปลี่ยนอย่างนั้นพอวันนาไปพวาวนาไปจิตเหมือนก็ว่ามันติดกันมันติดติดตามกันเรื่อยเรื่อยเลยนั่นนี่จิตเหมือนเราตากแหไว้เนี่ยทีนี้จิตเวลามันจะรวมเหมือนเราจับจอมแหดึงตีนแหมันก็หดเข้ามาหดเข้ามา กิิยาของจิตแหโหดเข้ามาได้แก่กระแสะของจิตมันโหดเข้ามาโหดเข้ามาหาพุโทโธพุธโทโธคือจอมแหเข้าใจไหมจิตมันค่อยโหดเข้ามาที่กิิยาของการโหดของจิตนั้นมันทําให้เราสนใจติดตามอีกพุโทโธถี่ยิบท่านั้นโหดเข้ามาที่ถี่ยิบถีเข้ามาถึงจอมแหเรียกว่าจอมแห่เราดึงเข้ามาแล้วมันมันก็เป็นกองแหใช่ไหมล่ะเมื่อมันรวมตัว ตีมันเข้ามาหมดแล้วมันก็เป็นกองแหอันนี้เวลารวมกระแสเข้ามาแล้วมันก็เป็นกองผู้รู้พอมาถึงนั้นแล้วรู้เกึกเท่านั้นนะโถมันขาดสะบ้นไปหมดเลยโอ้โถททำไมจึงเป็นอย่างนี้อัศจรรย์ันอัศจรรย์เราเกินคาดเกินหมายเพราะเราไม่เคยเห็นทําไมจึงเป็นอัศจรรย์ไอ้ความอัศจรรย์นี่แหละมันไปกระตุกความแปลกประหลาดอัศจรรย์อันหนึ่งะที่มันเป็นอยู่ในจิตนี่ ให้ให้เคลื่อนไหวเพราะเพราะมันไม่เคยเห็นนี่นะโอ้ oh, ว่ะจะไม่ไปวิวอ่ะม,ม,มันโฮ้ยพูดอะไรก็พูดไม่ถูกนะ่ที่นี่ก็เหมือนว่าแม่น้ํามหาสมุทรนะั่นนะกว้างแสนกว้างมันมีเกาะอยู่เล็กๆเ,เ,เกาะหนึ่งนะอยู่นั้นนอกนั้นเป็นมหาสมุทรกว้างขวางสุดสายตาแต่จุดที่ที่จิดรวมเนี่ยนี่แหละเป็นเป็นเกาะนะ หยุดอยู่เนี่ยอันเนี้อัศจรรย์อยู่ตรงนี้นะขาดไปหมดเลยนอกนั้นขาดหมดทาไมเป็นอย่างนี้กิแล้วมันอัศจรรย์ไม่นานนะแต่มันก็ได้เป็นพยานวะเพอเขาลวงเข้าไปไอ้ความอัศจรรย์นั่นแหละมันไปกระตุกอันนี้นะเลยอันนี้เลยเคลือ่อนออกมาที่เอาจะทําอย่างเก่ามันไม่ได้เนานวันนั้นทั้งวันนะเรียนหนังสือี่จิตมาอยู่ไหนอยู่กับภาวนาเห็นไหม มันเป็นเองของมันนะมันติดอยู่นั่นแหละทั้งมันนะถึงเป็นไปแล้วผ่านไปแล้วก็ตามนะแต่อารมณ์ที่อันหนึ่งมันไม่ผ่านหรือมันติดอยู่นั่นนะมันมันดื่มดำมันอะไรพูดไม่ถูกเรียนหนังสือก็เรียนวนกันอยู่กับอะไรนั่นแหละมันหลังจะเอาใหญ่ฟาดบัลหลังไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกไปเรื่อยแล้วชี้เสียดเนา้ช่างหมอมนเจอว่าปล่อยตามเรื่องคือเราไม่ไปยึดสัญญาอดีตที่เป็นมาแล้วนั่น มันยืนอยู่แมันก็ไม่รวมมันเป็นสัญญาอยู่ข้างนอกที่พอปล่อยแล้วอะไรช่าหัวมันเถอะทาตามภาษีภาษาที่มันก็ปล่อยเอาลงข้างนอกมาเลยเป็นอีกเป็นอีกก็แบบเก่าแนละ้วันหลังขยับอีกก็เป็นบ้าอีกที่่เก่านี่รวมแล้วสามผลเราเรียนหน,นังสืออยู่เจ็ดปีภาวนาเพราะเราภาวน,นาอยู่ตลอดนะไม่ให้ใครละตามนะมันนับเป็นอยู่ในใจแหละเรื่องที่จะพูดเรื่องภาวน,นาให้เพื่อนฝูงฟังไม่มีเลยนะเรา เขามาเป็นลิงก็ลิงด้วยกันกิริยาท่าทางอะไรพูดลิงของพระบางอันสนะิาทกิริยาของพระที่ใช้หยอกเล่นกันอะไรพูดอะไรเป็นเหมือนลิงแต่มันลิงของพระตอนเด็กไม่ได้ลิงแบบคารวะเข้าใจไหมเป็นกิริยาหยอกเล่นของพระเขาเล่นยังไงแล้วก็เล่นของเขาได้สบายๆเรื่องภาวนาไม่ให้รู้เลยนะไม่ให้รู้เลยบางทีเข้าอยู่ในห้องนเงนียบๆทำอะไรมือเพื่อนมาขายาออย่างนั้นถามกันนะทำอะไร <laughs> คนมันตายไปนั้นต้องมีเวลานั่งเวลานอนบ้างสินั่นเวลานั่งนั่นแต่เอาสองอย่างมันต้องมีเวลานั่งเวลานอนบ้างคือันอันเอาจงริงคืนนั่งภาวนาไม่บอกอันนี้นั่นนั่นละที่เรื่องอัจรรย์เล่าเห็นอานนี้นะได้เอามาพูดในพี่น้องหลายฝาั่งเรียนหนังสือยี่สิบเจ็ดปีเป็นสามผลอัจรรย์ทุกครั้งทีเดียวนะ วันนั้นทั้งวันจิตมันจะไม่ไปไหนเลยนะมันจะหมุนอยู่กับอันนี้อัศจรรย์นี่แหละดื่มดมอยู่ตลอดเวลานี่แหละมันแปลกนะจิตเนี่ยยิ่งมันค่อยเป็นขึ้นไปเองไปทีนี้การทําคุณงามความดีการระวังเนื้อระวังตัวมันจะค่อยเป็นของมันไปเองนะตัวนี้ตัวจิตตัวคอยเตือนเราจะทาอะไรอะไรไม่ดีไม่งามอันนี้จะเตือนจะเตือนมันจะเป็นเองมันเป็นใครก็รู้เองแหลวนะพอจิตมัน เกี่ยวข้องกับภาวนาเขามีความสงบเงย็นใจเขามากมันจะได้หลักธรรมอันนึ่งเขามาเป็นเบรกข้ามล้อหรือเป็นคันเล่นหรือเป็นเราอยู่ในนั้นเสร็จนะอะไรที่จะหมุนไปทางทั่วมันเหมือนกับเหยียบเบรกเหยียบเบรกเย่างอันนะีะมันเตือนเตือนนี่แหละการภาวนาเป็นของสําคัญมากนะอื <c oughs> เราเคยทํามาแล้วที่พูดเนี่ยพี่น้องหลายฝั่งนี่เพื่อให้เป็นคติเครื่องเตือนใจ เวลาหนักเข้าหนักเข้านี่อะไรอยู self, ่กับหัวใจนี่หมดจะผิดถูกชั่วดีอะไรมันจะเตือนอยู่ในนี้เตือนอยู่ในนี้เรื่อยเรื่อยเรื่อยทำมาละเอียดในจิตจิตละเอียดราเข้าไปทลายอไรอันนี้ยิ่งละเอียดเตือนเรื่อยเรื่อยเรื่อยนั่นทรรมะธรรมเกิดเข้าใจไหมธรรมมีใจถ้าเป็นเรื่องของบาปผู้ที่สร้างจะบาปก็มี้ตจงจะบาปละลากไปเตือนไปเรื่อยเตือนลากไปเรื่อยเตือนไปเรื่อยใช่ไหมผู้ชอบทำบาปทีนี่ผู้ทำคุณงามความดีทำบุญ มีการภาวนานอันนี้เตือนทางด้านธรรมะผิดถูกชั่วดีแล้วคอยเตือนคอยเตือนเสมอไปเรื่อยอยู่นะ <c oughs> เรื่องอย่างนี้ไม่มีใครมาบอกหล้กหากเป็นขึ้นในใจตัวเองหากรู้ในตัวเองอยู่แหละ <c oughs> นี่เรียกว่าธรรมเกิดทําอยู่กับใจเวลาโอกาสของธรรมที่จะเกิดได้เกิดทั้งนั้นแหละเวลาโอกาสของจิตเกิดเกิดตลอดเวลาเช่นเดียวกัน <c oughs> ทางไหนมีกําลังมากทางนั้นจะหนักเข้าไปเรื่อย อย่างที่กิเลสมันมีหนามากอยู่ในหัวใจเรามีแต่กิเลสวันยังคําตั้งแต่ตื่นนอนชิดต่เรื่องกิเลสการดูการเห็นการได้ยินได้ฟังมีแต่เรื่องกิเลสคั้งนั้นเป็นอัตโนมัติของมันนะอืมนี้เวลาหมุนทางด้านธรรมะที่แรกถูถ่ายไปมาหลายครัง้งหลายผลมันก็ค่อยมีต้นทุนเข้ามามีต่อไปทำก็มีกําลังมีกําลังเลยหมุนไปเป็นอัตโนมัติได้เหมือนกันเลย <c oughs> เวลาทําหนักเข้าใจแล้วเป็นอัตโนมัติเหมือนกัน คือแก้กิเลสทาแก้กิเลสโดยอัโตโนมัติเหมือนกิเลสผูกมัดสว์โลกเป็นอัตโนมัติเหมือนกันหมดอันนี้นะแต่โลกไม่รู้เวลาทําอันนี้แล้วมันถึงไดเอามาเทียบกันปั๊บโอ้เป็นอย่างนี้เองอนนเวลากิเลสผูกมัดสว์โลกนี่ก็เป็นอัตโนมัติเหมือนกันเราไม่ต้องไม่ด้คิดละว่ากิเลสพาคิดอย่างนั้นพาปรุงอย่างนี้เป็นอัตโนมัติไม่เคยคิดหากเป็นในตัวมันเองทีนี้เวลา ธรรมะเขเข้ามาเข้ามาเข้ามาถึงขั้นอริยมรรแล้วธรรมะก็เป็นอีกอย่างนึงอ๋อธรรมะแก้กิเลสนี่ก็แก่อริมรรเหมือนกันกับกิเลสผูกมัดสารโลภบอกเองในตัวไม่ต้องไปถามใครอยู่ที่ไหนก็เป็นแต่วิธีแก้กิเลสแก้กิเลสตลอดตลอดเลยนี่เรียกว่าอตโนมัติคือไม่ต้องบังคับบัญชาหักไปอยู่ในนั้นหมุนอยู่นั้นพี่้ายออกพี่ขายออกแก้ออกแก้ออกแก้ออกแต่ก่อนมีแต่มัดเข้ามัดเข้าเรื่องกิเลสมีแต่มัดเข้า นี่พอทรมามีกำลังแล้วนงทรมานี่ลี่้ลายออกลี่คลายออกเบิกออกเบิกออก,อออก,อออกพุ่งออกพุ่งออกเลยนั่นนี่ก็เคยพูดให้ฟังแล้วตั้งตั้งแต่สติปัญญาธรรมะจนกระทั่งถึงมหาสติมหาปัญญาเชื่อมโยงถึงกันมหาสติมหาปัญปญ,ญานี่มันซึมซาบเลยเอ,นะลอย่างนละนระยะขนาดนั้นนะ่ะซึมไปเลยผมจึงพูดพูดพูดไม่ถูกนะแต่ความเป็นไม่สงสัย ใครเป็นเขาก็รู้เองนั่นมันซึมซาบนี่แหละถ้าจิตไปอย่างนั้นแล้วเรียกว่าทางที่เราดพ้นจากทุกนี้เบริรกว้างออกกว้างออกกว้างอางอกทุกเหมือนกับเสือโครง่งเสือดาวมหาภัยอันตรายวิ่งติดตามไอ้ธรรมะลากออกลากออกให้พ้นอันนี้เข้าใจมันมีน้ำหนักอย่างเดียวกันหากันพิจนนานะเรื่องภาวนาสําคัญมากนะพุทธศาสนาเราเนี่ยไม่ค่อยมีใครสอนภาวนา ทั้งๆที่พระไกรพิโดกร้งองาวนามากต่อมากนะผู้ไปเรียนมันไม่สนใจภาวานาก็เลยไม่เอาภาวานามาพูดอืเอาแต่ชั้นแต่ภูมิไปมาพูดไปเสียเลยเป็นกิเลกไปหมดเลี่อาะวันนี้พูดอย่างนะี้นะทางจัง